สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ ประจำช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตอนตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เรามาดูคนโสดนะ สถานการณ์คนโสดนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์คนโสด ชาวเมษนะคะ อืม เก้าเหรียญ Page of Wands The World ค่ะ ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็ The Sun นะ คนโสดนะ เหมือนเราไปแอบชอบ ไปรู้สึกดีนะคะ กับคนคนหนึ่ง เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ เนี่ย การเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาสองใบเลย นะคะ แต่เรื่องของสถานการณ์คุณอาจจะไปรู้สึกแบบ รู้สึกดีกับคนคนหนึ่งที่ คุณไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกยังไง หรือคิดยังไงกับคุณ เขาดูเฉยชา เขาดูเดาใจยาก เขาดูแบบเข้าถึงยาก เขาดูเป็นอะไรที่ <coughs> มันทำให้คุณรู้สึกแบบว่า ไม่รู้ว่าจะเข้าหาเขาในทิศทางไหน หรือเข้าหายังไงดีนะคะ อืม นะ เป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาเขามากกว่า ทีนี้เรามาดูคนคนนั้นนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง เขามีแฟนหรือยัง เขามีคนคุยไหมนะคะ ดูซิสถานการณ์คนคนนั้น สองดาบนะคะ <coughs> เมจิเชียน เขาเป็นคนเก่งนะ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถมากมายนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง เพอร์เฟกต์ ถามว่ามีคนคุยไหม มีค่ะ แต่เป็นลักษณะของเพื่อน เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคะ รักเพื่อน เป็นคนที่แบบ มีเพื่อนแบบว่า รอบรอบกายเขาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่คุยเนี่ยจะเป็นลักษณะของเพื่อนมากกว่าเป็นเรื่องของความรักนะ นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ค่อนข้างมีอิทธิพล หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลม หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองนะคะ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ กุมนะคะ เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ทีนี้ไอ้ความข้องใจของคุณเนี่ยนะคะ เรามาดูซิว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกกับคุณแค่เพื่อนหรือเปล่านะคะ เจ็ดดาบ Nine of Wands สองเหรียญ Hermit นะคะ The Star เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่าเข้าหา เป็นคนที่ดูลึกลับ ดูน่าค้นหา แต่เขาเขามีการแอบส่องแอบดูคุณอยู่เหมือนกันนะ แอบรู้สึกอะไรบางอย่างกับคุณเช่นกันนะคะ แต่ใจของเขาก็ยังไม่ชัวร์ว่าเขา ชอบหรือเขาไม่ชอบหรือเขายังไงหรือเขาแค่แค่แบบหลงไหลในในรูปลักษณ์หรือในความเป็นตัวคุณกันแน่ค่ะ เออ มันเป็นความสงสัยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มแล้วกัน เปิดเพิ่มความรู้สึกของเขาหน่อย สี่ไม้เท้านะคะ เก้าถ้วย Hermit อีกแล้ว นะคะ Nine of Swords โอเค เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะคะ แต่ว่า เขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นที่ตัวเขานะคะ อืม อย่างที่บอกว่าเขาแบบยังไม่คุยกับใครในเชิงชู้สาว แต่จะเชิงในในเชิงแบบเป็นเพื่อนประมาณนั้นนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไง High Priestess เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ แต่มันยังไม่เชิงชู้สาวอะ่ะ มันยังต้องใช้เวลาที่จะคุยกันมากกว่านี้นะคะ หรือว่ารู้จักกันให้นานกว่านี้ อืม แต่ถามว่าเขารู้สึกแย่กับคุณหรือปฏิเสธความรู้สึกของคุณไหม มองว่าไม่นะคะ แค่เขาไม่ได้แสดง ความรู้สึกของเขาออกมาเต็มๆให้คุณได้รู้ เขาเก็บมันเอาไว้นะคะ แอบซ่อนเหมือนกัน เอาจริงๆเขาก็ไม่ชัวร์กับความรู้สึกตัวเองนั่นแหละ Temperance นะคะ แปดถ้วย Judgment อืม The Moon มันยังมีความคลางแคลงใจหลายๆส่วนนะคะ ความแคลง คลางแคลงใจความ ความแบบไม่เคลียร์ในใจของเขาอะ อย่างที่บอกว่าเคสนี้นะคะ ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ที่จะ เรียนรู้ที่จะศึกษากันไปมากกว่านี้ แล้วตัวคุณล่ะ ตัวคุณรู้สึกยังไง เผื่อว่าไพ่สลับกันนะคะ ตัวคุณรู้สึกยังไง Devil ค่ะ The World The Moon นะ หกถ้วย คุณรู้สึกดีๆกับเขาอะนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบดึงดูดกับเขามาก รู้สึกหลงไหลในตัวของเขาแบบไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้นะคะ ในใจก็มีแต่คำถามมากมาย ว่าแบบเออเรารักในตัวที่เขาเป็นเขาจริงๆ เราชอบเขาจริงๆ หรือว่าเราชอบเขาเพราะว่าความเหงาหรือเปล่า หรือเพราะอะไรมันมีแต่คำถาม มันมีแต่ความสงสัยนะคะ แต่ความรู้สึกจริงก็คือ มันเป็นความรู้สึกข้างในลึกๆที่เป็นความลึกซึ้งที่ไม่มีคำตอบนะคะ แต่เป็นเป็นความรู้สึกดีๆที่คุณอยากจะเริ่มต้นกับคนคนนี้นั่นเองนะ ต่อไป ต่อไปนะคะ บทสรุปนะคะ คนโสดจะเป็นยังไง บทสรุปคนโสด เก้าไม้เท้า ยังไม่กล้าบอก ยังคงต้องคิดกันไปแบบนี้นะคะ คิดไปเอง เอาไปฝัน เอาไปแบบ จินตนาการ ความรักแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคนเดียวนะคะ ยังไม่ไม่เปิดเผยความรู้สึก The Star นะ ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาแบบ หลงเสน่ห์คุณนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ <coughs> ธาตุดิน ธาตุลมก็ตามนะคะ Ace of Wands นะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เปิดใจเนาะ ต่อไปค่ะ เซียมซีจะบอกอะไร อยากเจอ ขอใจเธอได้ไหม นะคะ แค่เธอที่ต้องการ อ่า มีเกณฑ์นะ มีแนวโน้มเป็นไปได้ในอนาคตนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่า ความรู้สึกมันยังคลุมเครือกันอยู่เนาะ ทั้งคู่แหละ นะคะ โอเค ให้ความรัก Let go of control issue นะคะ chemistry ค่ะ แล้วก็ playfulness ค่ะ เต็มที่ไปเลยนะคะ คุณรู้สึกยังไง คุณก็คือเต็มที่ เขารู้สึกยังไง เขาก็เต็มที่ในฝั่งของเขานะคะ playfulness คือการแบบ enjoy กับความรู้สึกตรงนี้นะคะ อยากรู้สึกก็รู้สึกไปเลยเต็มที่ chemistry ระหว่างคุณกับเขามันมีความรู้สึกที่มัน มันตาตรึงต่อกันนะ มันดึงดูดต่อกันทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรที่ทำให้รู้สึกคลุมเครือคำถามต่างๆนะคะ หรือความไม่แน่ใจอะไรเงี้ย คือ let it go นะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปแบบโฟกัสตรงนั้น โฟกัสแค่ความรู้สึกที่มีตอนนี้ก็พอเนาะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่จะเป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่นะคะ Knight of Cups สิบไม้เท้า Ace of Swords เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะ ปัญหาความสัมพันธ์ที่มีก่อนหน้านี้ ความอึดอัด ความตึงในความสัมพันธ์นะคะ ความไม่สบายใจต่างๆนะ จะมีเกณฑ์ที่จะคุย ได้คุย ได้เคลียร์ใจนะคะ แล้วก็แบบคำถามทุกอย่างเนาะ ก็จะเคลียร์มากขึ้น จะลื่นมากขึ้น จะ โฟลว์ มากขึ้นนะคะ ความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยหลังจากที่ได้คุยได้เคลียร์ใจกันแล้ว ด้วยเหตุและผลนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้ความ เอ่อ ความรู้สึกแบบส่วนตัวเข้าไปใส่นะ เป็นความรู้สึกที่ ต่างคนต่างแคร์กันอะนะคะ แต่ว่านะ มันไม่ได้ดีขึ้นโดยทันตานะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้นไปเป็นทีละ step ทีละ step นะ มีการหันหน้าเข้าหากันมากขึ้น ใจอ่อนมากขึ้นนะคะ ยอมกันมากขึ้นด้วยในตรงนี้ ต่อไปค่ะ ด้านคนรักนะคะ เป็นอย่างไร คนรักของเมษนะคะ เป็นยังไงบ้าง Justice อืม Page of Pentacles นะคะ สี่ดาบ Judgment ค่ะ สองดาบนะคะ จะมีการพูดคุย เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันไม่สมดุลก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้นะ ในฝั่งของเขาก็จะยุติธรรมมากขึ้น เขาจะเป็นธรรมมากขึ้น ถ้าคุณให้เขาเท่าไหร่ เขาจะให้คุณเท่านั้น เท่ากันนะคะ เหมือนพบกันครึ่งทาง ความสัมพันธ์ก็จะอยู่ในจุดที่สมดุล มันก็จะมีปัญหาน้อยลงนะ ในตัวเขา เขาก็จะเริ่มนิ่งมากขึ้น ถ้ามีการเงียบนะคะ เงียบหรือว่าดูนิ่งไปบ้างเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาไม่แคร์อะไรนะ เขาแค่รู้สึกว่าบางทีบางจุดอาจจะต้องนิ่งเพื่อที่จะมีสติมากขึ้นใน ใน ในส่วนของเขาเนาะ เอ่อ ในส่วนของเขาตรงนี้นะคะ Judgment สองดาบก็จะมีการคุยการเคลียร์การ เอ่อ เหมือนแบบฟื้นฟูจิตวิญญาณ ฟื้นฟู เอ่อ ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ ให้มันโอเคมากขึ้นด้วยนะ ค่อนข้างโอเคนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูด้านความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะ ความรู้สึกของเขานั้นเป็นอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลา Judgment <coughs> ห้าถ้วย เจ็ดดาบ Nine of Wands แล้วก็สิบดาบนะคะ ถามว่าเขาเสียใจไหมกับเรื่องราวที่ผ่านมากับปัญหาตรงนั้น เขาเสียใจแล้วเขาก็รู้สึกผิดกับมันเหมือนกัน เขาเองก็ยังไม่ไว้วางใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะ ก็มีแอบส่อง แอบดู แอบเช็ค แอบแบบว่าแอบสืบเรื่องแบบ เออ ว่ามันยังมีปัญหาเดิมๆอยู่ไหมนะคะ ต่างๆนานาตรงนั้น อืม แล้วเขาไปเช็คแล้วเขาก็จะเสียใจของเขาเอง แล้วเขาก็จะฮีลของเขาเองแหละ เหมือนแบบ ก็เหมือนกับหาเรื่องใส่ตัวนิดนึงนะคะ ในส่วนนั้น จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยอะ ทุกอย่างมันเคลียร์แล้วก็คือเคลียร์จบ แต่ก็ความวางใจมันยังไม่ มันยังกลับมาไม่เหมือนเดิมนะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึง ต่อไปฝั่งคุณรู้สึกยังไงล่ะ Ace of Cups นะ Justice นะคะ อืม หกเหรียญ Page of เอ่อ Pen เอ่อ Page of Swords นะคะ สามไม้เท้านะ มันมีเรื่องของความรักครั้งใหม่เข้ามา มันไม่เชิงรักครั้งใหม่หรอก มันเป็นคนที่มาชอบเรา มีคนที่มารู้สึกดีกับคุณในสถานะที่คุณมีสถานการณ์ที่คุณมีคนรักอยู่แล้วนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาแบบ เอาเป็นมิตรผูกมิตรด้วยนะคะ เป็นลักษณะของมิตรที่ดีนะ แต่คุณนะเข้าให้เขาในลักษณะของความเป็นเพื่อน แต่เขาคิดยังไงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เปิดไพ่นะคะ เอ่อ ตรงนี้เนาะ เอ่อ ก็ชัดเจนให้เขาได้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญ กับคนรักของคุณเป็นพิเศษนะคะ จะให้มันชัดเจนไปเลย จะได้ไม่มีปัญหาในฝั่งของคนรักของคุณก็ค่อนข้างเครียด ซีเรียสเลยนะคะ ถ้าหากว่า เขามารู้ว่าตัวเขาไม่สำคัญมากพอนะ เหมือน เหมือนใจมันนอยๆอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ เป็นยังไง บทสรุป คนมีคู่ ชาวเมษ Page of Wands สี่เหรียญ ความหึงหวง ปัญหาความหึงหวง การที่ยังยึดติดอยู่กับปัญหาเก่าๆ ยังไม่ปล่อยวางนะคะ ในส่วนของตัวเขานะ จุดนี้นะคะ มันอาจจะยังมีความรู้สึกที่ปิดกั้นอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ น่าจะผ่านไปได้ น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เอาใจใส่ เอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วเราจะรู้ว่าเขานั้นคิดยังไง เขานั้นรู้สึกยังไง ความสัมพันธ์นะคะ น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแหละนะคะ แค่อย่าหาปัญหาใหม่เข้ามาเพิ่มก็พอนะ แล้วก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะคะ วางได้วางนะ ต่อไปค่ะ เซียมซี จะบอกอะไร เพื่อนไม่จริง อ่า ทำให้มันชัดเจนว่าคนที่เข้ามานั้นเราวางเขาในความเป็นเพื่อนจริงๆ ไม่มีอะไรเกินกว่านั้น ให้มันชัดเจนนะคะ อย่าให้มีคำว่าสงสัยตรงนี้เข้ามาเนาะ คู่กัน ก็ทำให้ความ อ่า คนที่คู่ของเราเนี่ย ให้เขารู้สึกว่ามันพิเศษนะคะ คำถามที่ติดอยู่ในใจ อืม เหมือนฝั่งเขาหรืออาจจะเป็นตัวเรา เพราะไพ่สลับกันได้นะคะ ยังไม่ปล่อยวางนะคะ ยังไม่ปล่อยวาง ต้องปล่อยวางให้ได้นะ มันเป็นความรู้สึก รอบข้างนะคะ ของสถานการณ์ ให้ความรักค่ะ อืม release อดีตนะคะ เคลียร์พลังงาน เคลียร์ energy เก่าๆ ที่มันเคยมีปัญหา ที่มันเคยไม่โอเคนะคะ เคลียร์มันไปให้หมดแล้วรับตั้งแต่วันที่ สิบห้า เนี่ย เป็นต้นไปเนี่ย คือเคลียร์อดีต เคลียร์ความรู้สึก เคลียร์แล้วก็วางมันลงนะคะ อืม แล้วก็เดินหน้าต่อกับคนรักของคุณนั่นแหละนะคะ บิวใหม่ให้มันดีขึ้นเนาะ ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีแหละนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นอย่างไร The World ค่ะ The Moon นะคะ เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะ แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สร้างความรู้สึก อึดอัดอะเป็นความรู้สึกคลุมเครือหดหู่ไม่สบายใจไม่ปลอดภัยกับความสัมพันธ์นี้เลยรู้สึกว่า เหมือนจะมี กำแพงจากเขาหรือรู้สึกว่าเขาเข้าถึงได้ยากนะคะ <coughs> ด้วยตัวตนของเขาต่างๆแล้วก็อุปสรรคต่างๆด้วยอาจจะเป็นเรื่องของ ทางไกลนะคะทางไกลก็ตามหรือว่าเรื่องของคนรอบข้างก็ตามที่อาจจะไม่สนับสนุนกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะอืม แต่รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะพยายามทำทุกอย่างที่จะให้มันดีขึ้นนะคะหรือว่ามันดำเนินไปได้ด้วยดีต่างๆก็ตามไม่ว่า จะมีความรู้สึกหรืออุปสรรคใดๆเกิดขึ้นนะคะทีนี้ด้านของเขาล่ะคะ ด้านของเขานั้นเป็นยังไง Nine of Wands นะคะ Justice ค่ะ แปดดาบ Page of Wands สามถ้วยเขารู้สึกว่า ใช่ค่ะตัวเขาตัวเขามีกำแพงกำแพงของความไว้วางใจกำแพงของ ความรู้สึก ยังไม่ยังไม่ไว้ใจคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะให้คุณเข้ามาครอบครองเขาทั้งหมดทั้งหัวใจนะคะเพราะเขายังเป็นคนเล่นๆอยู่เลย เขายังเป็นคนเล่นๆที่เขาเล่นเพราะเขามีแผลที่เขายังเล่นยังแบบเขามีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าตัวคุณเขามีคนอื่นที่คุยอยู่เหมือนกันนะคะ ยังปาร์ตี้ยังรักปาร์ตี้ยังรักการสังสรรค์ยังรักการรู้สึกว่าเข้าสังคมต่างๆนะคะเพราะเขา มีห้องห้องหนึ่งคือห้องของความกลัวกลัวที่จะ commitment เพราะกลัวการลาจากกลัวการโดนทิ้ง นะคะกลัวว่าคบกันไปแล้วต้องทิ้งกันไปนะคะอืมเขาก็เลยมีตัวเลือกเยอะๆเพื่อที่จะ เอ่อ support เวลาที่ เขาโดนเทแล้วก็มีอีกคนนึงมารองรับจะได้ไม่เจ็บหนักนะคะอันนี้คือมุมของเขาแล้วความรู้สึกของเขาล่ะเป็นยังไง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหกไม้เท้านะคะสิบเหรียญ อืมเขาก็ชอบคุณนะเขาก็รู้สึกดีกับคุณแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเลือกไม่ได้เพราะว่าเขาก็มีคนอื่นที่เขารู้สึกดีเหมือนกันนะคะคนคนนี้ก็ดีคนนั้นก็ดีนะคะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะไปคนไหนแต่สำหรับเวลาที่เขาอยู่กับคุณหรือใช้ใช้เวลาด้วยหรือคุยด้วยเนี่ยเขารู้สึกสบายใจนะคะรู้สึกสบายใจแต่ถ้าให้เขาเลือกเลยตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะอาจจะต้องใช้เวลาหรือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยต้องยังใช้เวลาไปอีกนะคะใช้เวลาไปอีกหน่อยนึงนะ ยังเลือกไม่ได้จริงๆแล้วตัวคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา อือหือ ใบเดิมเลยอะ สามถ้วย Justice คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะได้ครอบครองเขานะคะ ได้เริ่มต้นกับเขา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มัน ให้มันชัดเจน ให้มันไปได้ไวอ่ะ แปดไม้เท้าคือความรวดเร็วนะ ไม่อยากไปแบบเชื่องช้าหรือแบบดูกันนานอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันเสียเวลานะคะ รู้สึกว่า อืม ยังไงจะคุยก็คือคุยชัดเจนไปเลย จะคบก็คบ จะยังไงก็ยังไงว่ามานะคะ ชัดเจนนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบลีลาเยอะนะคะ ลีลาเยอะนี่จะแบบอารมณ์หงุดหงิดนะ ต่อไปค่ะ บทสรุปเลยละกันนะ จะเป็นยังไง บทสรุปนะคะ สิบไม้เท้านะ เก้าถ้วยนะคะ สี่ อ่า สี่เหรียญ ความรู้สึกในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเราแบก แบก ความคิดของเขา แบกความรู้สึกของเขา และความรู้สึกของตัวเอง เก็บเอาไว้คนเดียว แล้วมันหนัก มันหนักอึ้ง กับคำถามหลายๆอย่าง กับจุดหมายว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเป็นไปในทางไหน ในบางครั้งบางทีเรารู้สึกว่าเขาไม่สนใจเรา นะคะ ในบางครั้งบางทีเราเหมือน เหมือนเขาเก็บเราไว้ เพราะ เพราะรักหรือว่า เพราะว่าไม่อยากสูญเสียกันแน่ มันเป็นคำถามหลายๆอย่างในใจของคุณนะคะ แต่ความเป็นไปได้ในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็ยังมองว่ายังไม่ได้ตัดกันขาดนะ ถ้ามีปัญหากันอยู่ ก็ยังกลับมาคุยกันได้ ยังคุยกันได้อยู่ แต่ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ คือเขาก็ยังมีตัวเลือกไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ ก็ยังมีเรา แต่ก็ยังมีตัวเลือกอื่นต่อไป อืม ใน สิบห้า วันเนี้ย ดังกล่าวเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ ไม่หลุดนะคะ ก็ยังไม่หลุดในเรื่องของตัวเลือก อืม เซียมซีค่ะ ตัดสินใจไม่ได้ คำถามที่ติดอยู่ในใจ รักนะเด็กดื้อ อืม นะคะ ต่อไป ให้ความรัก Forgive and Learning นะคะ Reconciliation ค่ะ Safe for you to love นะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันไปค่ะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ยังต้องเรียนรู้อีกมากสำหรับคนคนนี้นะคะ ถ้ามีเกณฑ์การนอย การไม่คุยกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนวันที่ สิบห้า หรือในช่วงวันที่ เอ่อ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ทะเลาะกันยังไงก็กลับมาคุยกันได้ กลับมาคืนดีกันได้นะคะ ยังคุยกันต่อไปได้ ยังไม่มีเกณฑ์การเลิกลาใดๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวเมษก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ